โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Cookie Run Ovenbreak นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC เหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเรามา มาพูดคุยกันยุทธการนะครับยุทธการกอบกู้อนาคตนะครับจะเป็น chapter สองนะครับก็ เกี่ยวกับการทำนะครับสำหรับ SSS นะครับทั้งหมดสี่ด่านเนี่ยนะครับว่ามันทำยากหรือง่ายนะครับก็เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับก็จะมาพูดในคลิปนี้ให้ฟังกันนะครับก็ สำหรับผมนะใครที่อยากจะทำ SSS นะครับก็ต้องมีของนิดนึงนะครับเนาะสำหรับตัวละครที่ต้องมีเลยนะครับสำหรับในการทำ SSS เนี่ยนะครับก็จะเป็นทีรามิสุมีด้วยกันตัวสองตัวละครเองนะไม่ถ้าใครมีทีรามิสุนะครับก็ถือว่าดีดีใจนะครับถือว่าผ่านได้ต้องสามด่านนะทีรามิสุนะครับทีรามิสุนะครับตันนะครับ candy เวลห้าตันนะครับเนาะแล้วก็สัตว์เลี้ยงทีรามิสุก็ตันด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงตันด้วยนะครับสัตว์เลี้ยงตันด้วยนะครับแล้วก็ ต้องมีตัวละครตันอีกก็จะเป็น ตัวเนี่ยครับตัวนี่นี่นี่เนี่ยครับเชช็อกโก้นะครับเป็นผัดเชช็อกโก้นะครับทีรามิสุผัดเชช็อกโก้นะครับที่ควรมีตันนะครับอันนี้เน้นย้ำว่าควรมีตันนะครับและอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเซต ที่แปลกนะครับแปลกจากคนอื่นนะครับก็ไม่ได้แปลกหรอกแต่เล่นได้ใน map สามนะครับก็จะเป็น Sugar Glass นะครับผัดโสมนะครับก็โสมก็น่าจะมีแจกกันนะครับก็น่าจะหลายคนอาจจะมีกันนะครับก็ไปเล่นได้ในด่านสามนะครับผมเนาะก็โอเคนะครับเดี๋ยวสำหรับยุทธการอนาคตนะครับสำหรับตัวละครทีรามิสุเนี่ยนะครับผมนะอ่ะอย่าง map แรกนะเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมมาทำให้ดูนะ map แรกนะครับผมไปใช้นะครับที่ได้ SSS นะครับ SSS นะครับก็จะเป็นตัวละครนะครับทีรามิสุนะครับสัตว์เลี้ยงทีรามิสุนะครับแล้วก็จะเป็น อ่า เชช็อกโก้นะครับก็ความสามารถ candy พิเศษผมไปใช้เป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมดนะครับเนาะอ่า candy พิเศษของทีรามิสุผมน่าจะใช้เหมือนกันนะครับเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่หมีทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมเนาะอ่ะ ส่วนสมบัตินะครับก็จะเป็นสมบัติอ่าอันนี้ต้องเป็นสมบัติเฉพาะนิดนึงนะครับถ้าไม่มีก็ลำบากหน่อยนะครับจะเป็นลายแทงนะครับแล้วก็จะเป็นเข็มทิศนะครับแล้วก็จะเป็นอ่า จะเป็นไอ้นี่นะครับไอ้ไอ้ bonus time อะครับนาฬิกาอันนี้ทุกคนน่าจะมีเพราะว่าเขาแจกตันนะครับสำหรับคนที่เลือกคนที่แบบไปเล่นเนื้อเรื่องที่ที่ไม่ได้แบบที่ไม่ได้ขี้เกียจเล่นนะที่แบบเลือกแบบให้เล่นเนื้อเรื่องจะมีแจก สำหรับโล่ตันอยู่นะครับสามสมบัตินี้นะครับตัวละครประมาณนี้นะครับส่วนไพ่นะครับไพ่จะใช้เป็นวิ่งไวนะครับอ่ะเดี๋ยวผม รีให้ดูนะครับจะเป็นไพ่วิ่งไวอ่ะไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้มีแล้วหนึ่งเพิ่มคะแนนเยลลี่ทั้งหมดหนึ่งนะครับ อ่ะอันนี้ไม่มีนะครับ ชึบ แม่เหล็กจิ๋วไม่เอานะครับ ไม่ได้นะครับโอ้ไม่เจอเลยอะ <laughs> ยากอยู่เหมือนกันนะอ๋อ ชึบ ชึบชึบอ่ะ วิ่งไวไหมโอ้ไม่ใช่วิ่งไวนะครับโอ้ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่วิ่งไวครับผลิตไอเทมวิ่งด้วยความเร็วแสงนะครับเออวิ่งไวนี่เราได้มาแล้วนะครับอ่ะ bonus time ใช้นะครับ bonus time นี่จำเป็นเลยนะครับอ่ะวิ่งไวมา bonus time แต่อันกลางไม่ได้นะครับเนาะอันกลางต้องเอาเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่นะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะวิ่งไวได้แล้วนะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ได้แล้ว bonus time โอ้ไม่ได้ bonus time นะครับก็รียากอยู่เหมือนกันนะครับอ๋อชุบ bonus time มาแล้วเพิ่มคะแนนเยลลี่มาหรือเปล่านะครับ อ่าเพิ่มคะแนนเยลลี่มาวิ่งไวไม่ได้นะครับโอ้โห อ่า bonus time มานะครับ วิ่งไวเอ้ยเพิ่มผลิตลูกไฟมาไหมโอ้ไม่มาเลยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้แล้วอะนะครับ ชุบ เฮ้ยโอ้โหผมไปรีอ่ะผมพลาดนะครับ โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเร่งความเร็วคลิปแล้วกันนะครับขอหาแป๊บนึงนะ วิ่งไววิ่งไวโอ้โหวิ่งไวไม่ออกจบแล้วนะครับ โอเควิ่งไวออก bonus time bonus time bonus time โอ้โห bonus time ไม่ออก โอ้ไม่ได้นะครับ bonus time มาแล้วนะครับ วิ่งไวมานะครับเพิ่มคะแนนเยลลี่ โอ้โหวิ่งไวไม่ออก เอ้ยโบนัสเพิ่มคะแนนเยลลี่เพิ่มคะแนนเยลลี่โอ้โหไม่ได้ โอเคเพิ่มคะแนนเยลลี่โบนัสเออวิ่งไว วิ่งไว เออ โอ้โหกว่าจะได้นะครับทุกคนนะนี่นะครับ ไพ่ที่เราต้องตามหานะครับจะเป็นผลิตไอเทมความเร็วสูงทุกสามสิบวินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วนะครับอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็นเพิ่มคะแนน bonus time สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้จำเป็นต้องมีนะครับ เน้นย้ำเลยว่าต้องมีนะครับเพิ่มคะแนน bonus time เพราะเราไปเน้นคะแนนบน bonus time นะครับอีกอันหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มคะแนนเยลลี่นะครับต้องมีเหมือนกันเพราะว่าทำให้คะแนนเยลลี่ bonus time เราได้เยอะขึ้นด้วยนะครับสามอันนี้นะครับนี่เลยนะครับจะเป็นเซตแบบนี้เลยนะครับสามารถเล่นได้นะครับด่านนาฬิกาด่านหนึ่งนะครับด่านที่สองก็เล่นได้เซตนี้นะครับด่านที่สามไอ้ด่านที่สี่ก็เล่นได้นะครับสำหรับเซตนี้นะครับเซตเนี่ยที่ผมใช้นะครับจะเล่นด่านเอ่อลานนาฬิกานะครับห้องเครื่องจักรนะครับอุโมงค์กาลเวลาเนี่ยสามด่านนะครับจะเล่นได้นะครับเนาะ เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูกันนะครับไปเล่นให้ดูกันสักหนึ่งเกมนะครับเนาะไปผมจะเล่นเป็นด่านจะเล่นเป็นด่านสี่แล้วกันนะครับผมเนาะด่านสี่แล้วกันนะครับด่านสี่มันจบไวดีนะครับอ่ะ เล่นด่านสี่ด่านหนึ่งมันจบนานนะครับอยากเล่นให้ดูเหมือนกันนะครับ ก็เล่นปกติเลยนะครับเนาะก็เล่นปกติเลยนะครับไม่มีอะไรมากเก็บคะแนนเยลลี่ให้ละเอียดอะไรประมาณนี้ไปนะครับผมเนาะ อ่า
그대 잠깐 눈을 붙일 때 나는 마음에 불을 붙여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 그대 차가운 몸을 녹일 때 나는 초콜릿을 녹여요. 비밀의 나만의 초콜릿. 비스켓도 아니야. 쿠키는 더욱 아니지. 내 달콤한 그대에게 초콜릿이 어울려. 음, 한 입에 쏙 들어갈 때에 마법의 주문을 외운다. 나를 사랑하게 될 거야.
อ่ะโอเคนะครับก็เมื่อกี้นะครับได้มาหกร้อยสองล้านซึ่งมันไม่ได้ SSS นะครับเพราะว่าผมกะจังหวะเชช็อกโก้ผิดไปหน่อยนะครับเพราะว่าผมรีบใช้ skill ไปหน่อยนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราใช้เซตประมาณเนี่ยนะครับในการผ่านเนี่ยก็ประมาณเนี่ยแหละครับในการใช้ใช้ในการผ่านนะอ๋อใช้ใช้ในการผ่านประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับก็เล่นเก็บให้ละเอียดนะครับเล่นเก็บให้ละเอียดนะครับแล้วส่วนไปนะครับส่วนต่อไปจะเป็นด่านสามนะครับก็จะเป็นในด่านสามนะครับตัวละครที่ผมใช้นะครับก็จะเป็นชูก้ากราสนะครับ ชูก้ากราส อ่ะชูก้าการ์ดนะครับแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงชูก้าดีไลท์นะครับส่วนสัตว์ผัดสองเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นโสมนะครับอ่าเปลี่ยนเป็นโสมนะครับนี่เลยนะครับเปลี่ยนเป็นโสมประมาณนี้นะครับและส่วนสมบัติทำแต้มก็จะเป็นสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้นะครับสามชิ้นนะครับสามชิ้นเลย อ่ะ นี่นะครับเป็นสมบัติทำแต้มอะไรก็ได้สามชิ้นนะครับแล้วแต่เรานะครับจะเอาเป็นสมบัติแบบใหม่ๆก็ได้นะเอาเป็นสมบัติใหม่ๆแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะเอาแบบที่เราพอมีตันเก่าๆก็ได้สมบัติทำแต้มสามชิ้นนะครับเนาะอ่ะแล้วส่วนไพ่เนี่ยนะครับไพ่ก็จะใช้เป็นวิ่งไวหนึ่งอันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรีให้ดูแล้วกันนะครับถ้าเจอเดี๋ยวผมจะหยุดให้แล้วกันเนาะ bonus time ไม่ใช้นะครับ อ่ะไม่เจอ อ่ะนะครับสมบัติก็จะใช้ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับสมบัตินี่นะครับสำหรับสมบัติด่านสามนะครับใช้ประมาณนี้เลยนะครับก็ได้ SSS มานะครับเนาะสามด่านรวมกันนะครับเอ้ยอ่าสี่ด่านรวมกันผมก็อ่าได้ top สอง สองจุดเจ็ดนะครับก็ไม่ติด top หนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำเลยนะครับได้ top สิบนะครับอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีครับผม